สวัสดีครับพี่น้องอสมนักรบชุดเทาทั่วฟ้าเมืองไทย และทุกท่านที่เป็นสมาชิกสมาคม ฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องยอดรับรอง และแผนการหักเงิน ในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะ เดือนนี้ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสกัน โดยเฉพาะอสมที่มี คู่สมรสและนำคู่สมรสสมัครเข้าเป็นสมาชิกฌกสอสม ท่านดูตัวเลขอาจจะตกใจ เอาไปดูพร้อมกันครับ คณะกรรมการของสมาคมฌกสอสมเขามีการประชุมเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ที่ผ่านมา รายงานยอดจำนวนสมาชิกที่ส่งหักเงินสงเคราะห์ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า คนนะ เนี่ยจะเกือบล้านห้าแสนแล้วเนี่ย จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่ทายาทจะได้รับทั้งสิ้น ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบเก้าจุดสี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือเงินโดยประมาณ ที่ทายาทจะได้รับ ยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สามสิบหก สตางค์นะ ตรงนี้สังเกตว่าถ้าสมาชิกเพิ่มเนี่ยเขาจะลด การหักเงินต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตลงปัจจุบันเดือนนี้อยู่แค่ สามสิบหก สตางค์ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะหักจากสมาชิกอันเนี้ยคือไฮไลท์สำคัญ ฟังให้ดีนะ เดือนนี้ท่านถูกหัก สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ ย้ำอีกครั้ง สี่เจ็ดเจ็ดจุดสามหก ถ้าใครเอาคู่สมรสเข้าก็คูณสองนะ เตรียมเงินให้พร้อมด้วยนะครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วน เดือนนี้ยอดจำนวนผู้เสียชีวิตทะลุไป หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบหก ราย โดยสมาคมจะทำการหักเงินจากสมาชิกวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ก่อนวาเลนไทน์หนึ่งวัน เดือนนี้อย่าลืมนะ เงินค่าป่วยการเข้า สิบสาม กุมภาเขาก็จะหัก สิบสาม กุมภาพันธ์ เนื่องจากเป็นวันศุกร์นะครับ แล้วก็ สิบสี่ สิบห้า สิบห้า เป็นวันอาทิตย์ไง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ หักก่อน โดยปกติหัก สิบห้า เดือนนี้หัก สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด การจ่ายเงินสงเคราะห์จะโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ตามที่สมาชิกระบุไว้ในใบสมัคร ทั้งนี้การจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งทายาทที่จะรอรับเงิน ฟังให้ดีนะ จะจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งตามยอดที่หักเงินสงเคราะห์ได้ และจะโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ที่ส่งเอกสารคำขอให้สมาคม เอกสารต้องครบเท่านั้นนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เพราะฉะนั้นท่านก็รอรับเงินรอบแรกนะทายาท ภายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า สำหรับรายชื่อผู้เสียชีวิตนะที่บอกว่าทะลุ หนึ่งพัน กว่ารายดูได้ที่ไหน ก็ตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของสมาคม ดับเบิลยู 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 ดอท ชกส ขีดกลาง ดอทคอม นะครับเนี่ยที่ปรากฏหน้าจอ ท่านก็สามารถจะไปสืบค้นต่อได้นะ อยากรู้ว่าเอ๊ะมีรายชื่อจริงหรือเปล่าก็เข้าไปดูได้นะครับ ข่าวสารนี้มีประโยชน์ อสม สามารถแชร์ต่อกันได้นะครับ สวัสดีครับ